สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาพบกับนักเล่าชาวบ้านนะ เป็นวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองห้าหกแปด ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันที่นัดชุมนุมมวลชนที่กรุงเทพมหานครนะคะ ก็ระวังด้วยเนาะใครที่ไปชุมนุมนะคะ ตอนนี้ก็มันก็จะต้องมีสามฝ่ายเนาะฝ่ายที่ ผู้มีฝ่ายชุมนุมแล้วก็มีฝ่ายที่ผู้ชุมนุมต้องการให้ออกแล้วก็จะต้องมีมือที่สามนะคะอาจจะเข้ามาป่วนได้ซึ่งเป็นประเทศเพื่อนบ้านของเรานั่นเองนะคะระวังด้วยนะคะแล้วก็รักษาสุขภาพด้วยวันนี้พี่สุก็จะมาพูดถึงเมื่อวานนะคะที่ฮุนเซนเขาบอกว่าเขาจะแฉเมื่อวานเป็นวันที่ยี่สิบเจ็ดเขานัดพลรวมพลคนโซเชียลนะคะเรียกได้ว่าเป็นคนในประเทศไทยเลยแหละเพราะว่าเขมรเนี่ยเอ่อโซเชียลค่อนข้างหมุนติ้วๆนะคะ <laughs> เออเนาะทีนี้คนไทยก็เข้าไปเยอะเขาก็เลยนัดจะแฉแต่จริงๆแล้วไม่ได้แฉอะไรเลยแฉแค่พูดแค่เรื่อง ทักษิณไม่ได้ป่วยจริงแกล้งป่วยนะคะซึ่งคนไทยก็รู้อยู่แล้วนะคะแล้วก็ยังบอกอีกว่าถ้ารัฐบาลเนี่ยต้องการรายละเอียดนะหรือว่าศาลไทยเนี่ยต้องการรายละเอียดที่จะไปดำเนินอะไรต่อนายทักษิณเนี่ยก็สามารถไปขอได้ใครจะไปขอคะนายกก็ลูกสาวทักษิณคุณจะบ้าเหรอนะคะแล้วก็เปิดแค่นั้นเหมือนเปิดแค่เป็นน้ำจิ้มนะคะให้ เหมือนกับขู่ก่อนนะคะเราไม่แน่ใจว่ามีอะไรอีกหรือเปล่าแต่ก็พูดเป็นในๆว่าถ้าต้องการเจรจาเนี่ยให้ยกหูเลยนะคะยกหูหาผมหรือเราจะดูทุกครั้งนะคะเหมือน ฮุนเซนเนี่ย หมดหมดทางแล้วนะคะต้องการหาทางลงสังเกตดูทุกครั้งที่ฮุนเซนออกมาเนี่ยมาพูดจะต้องการให้เปิดด่านเพราะอะไรคะเพราะว่าการปิดด่านมันทำให้ รายได้นะคะคือน้ำหล่อเลี้ยงนะคะของเรียกได้ว่าของเขมรเนี่ยเกือบจะทั้งประเทศเลยแล้วก็อย่างอย่างจริงๆเลยก็คือของฮุนเซนนะคะของฮุนเซนนี่แหละที่มีปัญหาที่สุดคือเหมือนกับ ขาดเงินเข้ากระเป๋าแล้วตอนนี้ก็ ทางบริษัทของหลานที่ฟอกเงินนะคะ บริษัทอะไรนะ นะคะที่สหรัฐเนี่ยยึดทรัพย์ไปแล้วนะคะตอนนี้ก็เหมือนกับเขาจะเอาสงครามเนี่ยมากลบเกลื่อนนะคะมากลบเกลื่อนกิจการของหลานของอะไรที่เขาทำไว้ สแกมเมอร์มืดดำที่เขาทำไว้ในประเทศของเขานั่นเองนะคะทีนี้ก็ไม่รู้ว่าเขาจะก่อสงครามอีกหรือเปล่านะคะก็ให้เพื่อนพี่น้องที่ไปชุมนุมนี่ระวังด้วยเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันค่ะว่าเมื่อวานเนี่ยฮุนเซนยังพูดอีกนะคะว่า มีอาวุธนะคะมีอาวุธที่ร้ายแรงสามารถยิงมาเนี่ยมาถึงกรุงเทพเนี่ยถล่มกรุงเทพได้เลยซึ่งไปล้วงลับล้วงตับล้วงไตฮุนเซนมาไออาวุธนั้นน่ะยิงได้ไกลที่สุดก็ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบนะคะกิโลเมตรนะคะหนึ่งร้อยสามสิบกิโลเมตรเนาะซึ่งอาจจะต้องใช้หงพรายของหมอผีกิ๊กก๊อกที่ทำคุณไสยใส่แม่ทัพภาคที่สองน่ะอาจจะใช้หงพรายบังคับนะคะแต่มาดูของไทยก่อนนะคะของไทยเนี่ยวันนี้นะคะกองทัพไทยผลิตเองนะคะแล้วก็พัฒนาเองนะคะยิงได้สามร้อยกิโลเมตรนะของเขมรนี่ยิงได้แค่สามสิบเอ่อหนึ่งร้อยสามสิบกิโลเมตรนะคะอ่าของไทยยิงได้สามร้อยกิโลเมตรแล้วก็เอ่อ นำวิถีด้วยนะคะดาวเทียมเนาะนำวิถีด้วยดาวเทียมนะคะในขณะที่ของเขมรของเขมรเนี่ยนำวิถีด้วยหงพราย <laughs> ระวังนะคะนำวิถีด้วยหงพรายแล้วก็แต่ว่าของไทยเนี่ยในด้านความแม่นยำเนี่ยอาจจะต่ำสักนิดนะฝากไปเตือนเอ่อฮุนเซนด้วยนะคะอาจจะเล็งแค่ช่องบกนะคะแต่นู่นน่ะมันพุ่งไปตกอยู่ปอยเปตนะคะก็ต้องระวังนิดนึงนะอาจจะเล็งเพราะว่าไม่มีหงพรายบังคับนะคะอาจจะชี้เป้าไม่ได้เหมือนฮุนเซนจะชี้เป้ามาที่กรุงเทพเนาะลงเล็งแค่ช่องบกแต่มันไปตกอยู่ปอยเปตนะคะต้องขอโทษด้วยนะฮุนเซนนะเตโช <laughs> อ้าวแล้วแล้วก็มีข่าวว่าเมื่อวานเนี่ยนายกอุ้งอิงของเรานะคะได้ยกหูไปอ่า โทรศัพท์ไปคุยกับมาครงนะคะเป็นนายกรัฐมนตรีของฝรั่งเศสนะคะซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีก็ในในหนึ่งก็ฝรั่งเศสก็สลัดเขมรเหมือนกันนะคะเพราะว่าสหรัฐนี่ก็ออกมาคว่ำบาตรนะคะล่าสุดเนี่ย สหรัฐบอกว่า แบนนะคะตระกูลฮุนเนี่ยห้าหกคนนี่แบนหมดเลยนะคะตลอดชีวิตบัญชีดำเลยนะขึ้นบัญชีดำไม่ให้เข้าสหรัฐอเมริกานะคะเพราะไม่มีใครต้องการนะคะสแกมเมอร์ระดับโลกขนาดนั้นนะคะเรียกได้ว่าป่วนทั้ง ไม่ใช่เอเชียแล้วตอนนี้ไม่ใช่เอเชียคือป่วนทั้งโลกแล้วเนี่ยเริ่มเมื่อวานนี้ก็มีการ พูดถึงทางสหรัฐด้วยนะคะตั้งแต่สมัย จอร์จ ดับเบิลยู บุชน่ะเป็นนายกรัฐมนตรีด้วยนะคะเนี่ยค่ะป่วนไม่ใช่แค่เอเชียเนี่ยป่วนไปทางทางอเมริกาเขาด้วยนะคะตอนนี้เนาะอ่า โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวมาพูดอีกนะคะก็มีข่าวว่าไทยกับเวียดนามก็จับมือนะคะสานสัมพันธ์กันนะคะอ๋อเมื่อวานเนี่ยเวียดนามนะคะ กองทัพอากาศของเวียดนามเข้ามาเยี่ยมชมกองโรงเรียนฝึกการบินของไทยแล้วก็มีการเตะฟุตบอลนัดกระชับมิตรกันเนาะก็เรียกได้ว่าเป็นความน่ารักน่ารักแล้วก็ เวียดนามนี่ก็สลัดนะคะสลัดเขมรแล้วเหมือนกันเพราะอะไรคะเพราะว่าเขาเห็นธาตุแท้ของเขมรแล้วนะคะหลังจากที่เคยหักหลังเวียดนามเรื่องเอ่อเอ่อ ทะเลจีนใต้มาแล้วนะคะ ก็คือเวียดนามนี่ต้องบอกเลยว่าเวียดนามเป็นคนช่วยนะคะฮุนเซนนะคะจากการหนีจากเขมรแดงไปพึ่งเวียดนามแล้วก็เวียดนาม ฮุนเซนเนี่ยก็หักหลังเวียดนามเรื่องทะเลจีนใต้นะคะแล้วคราวนี้ก็จะไปขอซื้อน้ำมันอขอซื้อไฟซื้ออะไรจากเวียดนามที่ที่บอกว่าไม่ซื้อจากไทยเนี่ยไปขอพึ่งเวียดนามนะคะทีนี้พวกประชาชนเวียดนามเขาก็ต่อต้านนะคะเขาก็ไม่ให้ไม่ให้ขายให้เวียดนามเลยเออไม่ให้ขายให้เขมรเลยนะคะแล้วตอนนี้นะคะทาง ฮุนมาเน็ตเนี่ยก็รู้สึกว่าจะเดือดร้อนอีกแล้วนะคะ <laughs> เดือดร้อนอีกแล้วไปหา ไปที่ ไปที่ญี่ปุ่นนะคะไปขอให้ญี่ปุ่นมาเป็นคนกลางเจรจาให้ไทยด้วยอ้าวไปแบบนั้นนะคะ <laughs> ไปแบบนั้นเลยนะคะแล้วมีรายงานว่าไอ้อาวุธอีกอย่างหนึ่งนะคะคือปืนใหญ่ของเขมรน่ะที่จะเอามารบกับไทยเนี่ยค่ะที่ออกข่าวว่าอาวุธใหญ่โตนักหนาเนี่ยค่ะตั้งแต่สมัยโซเวียตนะคะซึ่งอายุเนี่ยเกือบร้อยปีแล้วนะคะถ้าเป็นไทยนี่ก็เก็บเข้าพิพิธภัณฑ์ไปแล้วนะคะเออแต่ก็มีความเป็นห่วงทหารไทยอยู่อย่างนึงนะเวลาที่ปืนใหญ่มันยิงมาเนี่ยระวังบาดทะยักด้วยนะ <laughs> ไม่รู้สนงสนิมติดมาหรือเปล่าระวังบาดทะยักด้วยนะคะทหารไทยอ่าพี่สุเนี่ยเป็นกำลังใจให้นะคะอ่า ฮุนเซนยังบอกอีกนะคะเมื่อวานที่บอกว่าจะแฉแต่ว่าเป็นเดี่ยวไมโครโฟนกับหาเสียงนะคะเอ่อ ที่ที่ไทยบอกว่า เขมรมารุกรานไทยเนี่ยเออถ้าพูดขนาดนี้ทำไมไทยไม่บอกอ่ะทำไมไม่ไทยไม่กล้าไปอ่าศาลโลกเออเขมรก็ท้าให้ไปอยู่ทำไมไทยไม่กล้าไปเนี่ยฝากบอกประชาคมโลกด้วยทุกคนเลยไทยอ่ะไม่กล้าป๊อตหืมโอ้ขอขอใช้คำหน่อย แม้เขียดน้อยเอ้ย <laughs> จะกบในกะลาก็มันใหญ่ไปนะคะมันตัวใหญ่ไปขอเรียกว่าเขียดน้อยแล้วกันนะคะเออมันโอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะคะเอาล่ะทีเนี้ย เอ่อก็ตอนนี้นะคะตอนนี้เราก็ต้องรอดูท่าทีของเขมรก่อนนะคะก็มีอ่า บางสำนักข่าวนะคะสำนัก บางโซเชียลเขาก็เอาไปโพสต์ว่า นายกนะคะเตะชามชามข้าวฮุนเซนนะคะก็เลยโกรธนะคะก็เลยเกรี้ยวกราดแบบนี้นะคะก็ ใช่ค่ะเหมือนกับว่านายกเนี่ย ไป ไปไปประชุมเขานะคะไปประชุมสาย <laughs> ไปคุยกับเขาทางโทรศัพท์นะคะแล้วก็โดนอัดเสียงไว้นั่นแหละค่ะเขาก็เลยโกรธแล้วเขาก็เลยเอาคลิปเนี่ยมา มาประจานนะคะแล้วก็ตอนนี้นะคะนายกก็ได้แชร์โพสต์ที่บอกว่านายกไปเตะชามข้าวของฮุนเซนนะคะแล้วฮุนเซนก็มีเมื่อวานนี้ก็ไอตอนแฉนะคะก็มีบทหนึ่งบอกว่า นายก อุ๊งอิ๊งอ่ะไม่ต้องมาพูดไม่ต้องมาใช้ศีลธรรมกับเขานะคะเออเขาเป็นผู้ใหญ่นะคะไม่ต้องมาสอนฉันเลยนะคะฉันรู้เออเอาละค่ะตอนนี้นะคะอ่าก็เป็นห่วงนะคะม็อบที่กรุงเทพนะคะแล้วก็ใครที่จะใช้เส้นทางสัญจรในกรุงเทพก็อ่าระวังรถติดด้วยเพราะว่าเมื่อวานนี้เห็นคุณป้าท่านหนึ่งนะคะมาตั้งแต่ตอนเช้าเลยนะคะเพราะบอกว่า วันนี้แหละมันจะเป็นวันที่มวลชนมาเยอะมากแล้วก็จาก ทางภาคอีสานนะคะทางอุดรทางอะไรเนี่ยเขาก็เหมารถไปเลยแล้วก็มีข่าว สัมภาษณ์เขาว่ามีใครจ้างมาหรือเปล่าเขาบอกจะจ้างมาได้ไงพวกเราเป็นมวลชน คนธรรมดาธรรมดานี่แหละอยากให้ประเทศชาติเจริญรุ่งเรืองแล้วก็มีโอกาสที่จะได้ เปิดปากนะคะออกเสียงที่จะช่วยขับเคลื่อนประเทศเขาก็จะไปเขาไปด้วยใจนะคะโอเคค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะพี่สุก็ขอลาไปก่อนวันนี้จะออกไป ธุระนะคะก็จะเห็นการแต่งตัวที่อ่านนิดหน่อยนะคะออกไปซื้อของนะคะก็วันนี้ก็ฝนตกหน่อยๆนะคะโอเคแล้วพบกันใหม่ใน คลิปหน้านะคะเดี๋ยวใครยังไม่ได้ติดตามติดตามไว้ด้วยนะคะขอกดไลค์กดแชร์ให้พี่สุหน่อยนะคะแล้วก็ขอบคุณที่ช่วยดูคลิปจนจบแล้วไม่ข้ามโฆษณานะคะ <laughs> เออขอบคุณมากๆเลยอย่าลืมกดกระดิ่งดำไว้นะคะเวลาพี่สุไลฟ์สดแล้วก็ไม่ค่อยได้ไลฟ์สดเป็นเวลาด้วยนะคะเวลาพี่สุไลฟ์สดลงคลิปเนี่ยก็จะได้รับคลิปแล้วก็ไม่พลาดคลิปด้วยนะคะสำหรับวันนี้พี่สุลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ